ใครที่ชอบกินผัดหมี่ต้องดูเลยค่ะ วันนี้คุณยายพาทำผัดหมี่ใส่ไข่สูตรโบราณทำง่ายอร่อยด้วย เส้นไม่เละ พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันเลยค่ะนำเส้นหมี่ไวๆ1ห่อมาแช่น้ำนะคะ เริ่มแรกก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็นำไข่ลงไปทอดเลยค่ะ เราจะทำเหมือนไข่เจียวเลยนะคะ ทอดไข่ให้กรอบก่อน เวลาผัดออกมาไข่ก็จะได้สวยงามไม่เละค่ะ วันนี้คุณยายใช้เป็นไข่ไก่นะคะ ใครจะใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้ คุณยายก็จะใช้ตะหลิวค่อยๆสับไข่ให้เป็นชิ้นๆนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วคุณยายก็จะตักไข่ที่ทอดเสร็จแล้วใส่จานไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในขั้นตอนของน้ำซอสกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับ เจียวกระเทียมให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำมะขามเปียกค่ะ พอน้ำซอสของเราเดือดแล้วก็ใส่เส้นหมี่ไวๆที่แช่น้ำไว้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำซอสจะแห้งเลยนะคะ พอน้ำซอสแห้งดีแล้วก็ใส่ถั่วงอกกับใบกุ้ยช่ายลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอม แล้วก็ใส่ไข่ที่เราทอดไว้ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมาก อร่อยด้วย ผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็ใส่ถาดพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ถาดนี้กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ มีไวๆ1ซอง ได้เยอะมากเลยค่ะ อร่อยด้วย ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ